ออกไป The Rock ทำลาย DC ไม่สำเร็จเลยกลับมาทำลาย WWE สนใจเรื่องราวมวยปล้ำเรื่องไหน คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ โอ้โห วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาพูดถึงครับ กับเรื่องราวของ The Rock นะที่เกือบจริง ๆ แล้วครับ ที่จะได้กุมอำนาจนะในการบริหารฝั่งของการสร้างหนังนะของ DC เนาะซึ่งก็พวกหนัง DC ก็อะไรซูเปอร์แมนแบทแมนอะไรพวกเนี้ยนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโชคดีของ DC ที่ เปลี่ยนใจทันอ่าแล้วก็กลับลำทันก็เลยไม่ไปถึงความชิบหายตรงนั้น คือเหมือนที่เราเห็นกันนะครับว่า เรื่องของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยถือว่ากำลังบูมอ่ะบูมขึ้นมาเนาะในช่วง สิบ กว่าปีก่อนหน้าอะไรเงี้ยที่ก็เป็นฝั่งของ Marvel ดีขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่ฝั่ง DC เนี่ยก็พยายามก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเหมือนกันให้กลับมาอยู่ในจุดที่พวกเขาควรจะเป็น แต่กลายเป็นว่าทุกๆอย่างดูจะไม่ได้เป็นไปตามแผน แล้วก็ โอกาสเนี่ยมันไปเข้าทางฝั่งของ The Rock โดยบังเอิญ ซึ่งอันนี้พูดก่อนแล้วกันว่าประเด็นเรื่องของอำนาจที่ The Rock เคยเกือบจะได้นะครับ ตอนนี้เหมือนว่าจะอยู่ในมือของคนที่ใช่แล้วแหละนะ ก็คือเจมส์กันที่เคยทำหนังประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะทำซูเปอร์แมนที่เป็นหนังใหม่ที่กำลังอยู่ในโรงนั่นแหละนะครับ เห็นว่าสนุกนะเขาว่าอย่างนั้นคือผมก็ยังไม่ได้ดูหรอกแต่เอาเป็นว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีกว่าอ่าสำหรับฝั่งของ DC Studio ที่กำลังมีการก่อร่างสร้างตัวพยายามสร้างจักรวาลใหม่ของพวกเขาในการเล่าเรื่องราวนะต่อๆไปหลังจากนี้ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องราวของ The Rock ครับ ถ้าว่าจำกันได้เนี่ยมันเคยมีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Black Adam ถูกไหมฮะ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย Black Adam เนี่ยเป็นตัวร้าย เออใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนว่าพยายามวางเรื่องราวแบบ คือมันดูแปลกๆอ่ะเออคือสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องราวหนังที่เป็น The Rock เป็นศูนย์กลางอ่ะประมาณนั้น นะโดยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมีการเปิดเผยในภายหลังเนี่ยซึ่งผมก็เพิ่งได้ข่าวมานะครับ เป็นการยืนยันอีกทีเนาะคือก่อนหน้าเคยมีข่าวแหละว่ามันเป็นประมาณนี้แต่โอเคนะวันนี้ได้ข่าวยืนยันมาว่าประธานของ Warner Brothers นะครับเคย ติดต่อให้ The Rock เนี่ยเป็นคนกอบกู้จักรวาล DC นะมีการพูดคุยถึงวิธีการนู่นนี่นั่นมากมายมีการวางแผนนะสู่อนาคตของ DC อะไรแบบนี้เพื่อที่จะตั้งจักรวาลใหม่ขึ้นมานะในการเล่าเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรต่างๆ นานาก็ตามที่เป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะซูเปอร์แมนแบทแมนต่างๆ นานาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้ offer ตรงนั้นแหละแล้วก็อำนาจที่ The Rock เคยเกือบจะได้เนี่ยในการคุมบังเหียนตรงนี้นะครับก็ต้องจบลงเพราะว่าหนัง Black Adam เนี่ยนะครับแม่งล้มเหลว ซึ่งผมอาจจะบอกได้ว่าแม่งก็เป็นโชคดีแหละครับของ DC ที่มันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นก่อน